เอาพี่น้องเอ้ยกราบสบายดีและสวัสดีเนาะพี่น้องเนาะยามบ่ายๆเด้อพี่น้องเด้อเบิดสู่คู่สู่คนเนาะพี่น้องเนาะกับช่องบ่าวลีสะพานบุญ Channel พี่น้องเอ้ยเอ้าพี่น้องบ่าวลีผ่านขึ้นมา ทางอันน่ะพี่แหละทางบ้านดงบักเงียวเนาะก็เลยสิอันน่ะแวะเข้าไป เยี่ยมยามถามข่าวเบิ่งทางอัน อ่าน้องเดือนเพิ่นอีกก่อนเนาะหลังจากที่บ่าวลีมา ซื้อยามาให้มื้อนั้นกับเอาเงินมามอบให้เพิ่นมื้อนั้นแล้วก็เลยอันน่ะ เอ่อผ่านมาอีกมื้อนี้ก็เลยสิเข้าไปเยี่ยมยามถามข่าวเบิ่งเลาก่อนเนาะว่าเป็นแนวใดอยู่แนวใดดีขึ้นแล้วบ่หรือว่าแนวใดเนาะพี่น้องเนาะทางสาวเดือนเฮาพี่น้องผู้เพิ่นเป็น โรคหนองในหั้นแหละว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะไปพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเข้าไปหาเลานำกันเนาะขึ้นมา อ่าทางบ้านดงบักแงวมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะโดย ไปพี่น้องเอ้ยทางก็สิ อ่าให้กลัวทางให้ตัว ทางหนูเพิ่นว่า อ่าเพิ่นว่าฮ้อมเนาะพี่น้องเนาะ อ่าทางที่เขาเจ้าจงไว้อันน่ะออกมาทางนี้แหละ อ่าอยู่ทุ่งนาพี่ว่าซั่นเนาะ อ่าไปพี่น้องเอ้ย ไอ้ไสอยู่อยู่บ่ล่ะน้องเดือน น้องเดือนน้องเด่นพี่น้องเอ้ยเว้าไปละ อ่า นี่สวนผักสวนหญ้าแล้วก็ปาดโธ่ อืม ผักบัว อ่าผักหอมพี่น้องเอ้ยเนาะผักอีตู้ว่าซั่น งามคักปานหยังพี่น้องเอ้ยเดืองอ้อยห้อย อืมอยู่ไสบ่โตะ อยู่เฮือนอยู่บ่ อยู่พุ่น โอ้ยโดยโดย ไปใช้แล้วไปเลี้ยงงัวบ่
ไปเอาลาน ลูกน้องตา
เออ อ่าอ่า พี่น้อย สีชมพู ต้องต้องมาเลย อ่า <coughs> ไปเอาลานใช่ก่อนเนาะ
ลูกน้องตา เอามาลิ่นน้ำเลย ไปหาหมู
อ
หมูก็ไปเอาควายื
ม
สบายดี
โดยโดยโดยลูกลูกอ๋อลูกลูกสาว
ลูกน้องตา
ลูกสาวตานี่บ่ อืมพี่น้องเอ้ย
ลูกไปผู
เออใช่เพิ่นอยู่ใช่จ้ะ ผัวน่ะ
ผู้
เพ่งเว่งเพ่งเว่งมาน่ะ
โอ้
เออเอ้าพี่น้องเอ้ยเออข้าวต้มขนมเด้อ
ใจ
เออแวะเข้ามาผ่านขึ้นมาทางนี้ก็เลยแวะมาเยี่ยมมายามอีกเทื่อ พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าใช้อยู่ใช้
พูนอยู่
เพิ่นสิมาพี่บ่
โดยรถเขา
เออเออเออก็เดี๋ยวว่าเพิ่นจะไปเลี้ยงงัวเจ้าบ่แม่นงัวเจ้าบ่อั่นแซวๆอยู่นี่
บ่
ฮะเจ้าบ่ได้มีงัวบ่ซะ
บ่มี
เอ
มีแต่งัวเลี้ยงจ้างเพิ่นนั่นแหละ
อ มีแต่งัว
กับงัวเอื้อยเพิ่น
มีแต่งัวเลี้ยงจ้าง
โดย
โอเคโอเคอ่าๆนี่ไม่บ่ได้ไปอันนี้บ่บ่ได้ไปเฮ็ดเวียกบ่ซะมื้อนี้เนาะ
บ่ได้ไปมื้อนี้
เป็นจั่งใดคือบ่ได้ไป มันบ่มีเวียกบ่หรือว่าแนวใด
บ่มี บ่มีเงิน
อื
คือว่าโรงงานน้ำตาลก็ปิดหีบ
ม
บ่ปิดบ่หรือใด
จักแล้วเฮ้ย
เอาถามเขาว่าบ่ได้ไปตัดอ้อยบ่บ่มีอ้อยตัดบ่ว่าปิดโรงงานน้ำตาลปิดอยู่
เออไปไปไปใส่เข้าในก่อนแดดพี่น้องเอ้ย เออโรงงานน้ำตาลก็ปิดใช่บ่เพิ่นว่า
อ้าวถามเจ๊เหรียญเมื่อวานนี้
จักแล้วบ่ฮู้แหล้วอ้ายก็บ่ได้อยู่นั่นอยู่บ่ได้อยู่ทางนั้น
เพิ่นว่าปิด
พี่น้องเอ้ยเอ้อ
ฮ้อนอีกแล้ว
ฮ้อนอีกแล้ว เพราะว่ามามามาตอนบ่ายมันก็เป็นอันนี้พี่น้องมันถ้ายืนอยู่นี่แล้วบ่ได้
โดย ไม่มานั่งอยู่ตูบนี่
อ่า อืมอืมอืม อืม อันตั้งแต่อ้ายมามื้อนั้นได้ไปได้ไปอยู่บ่ซะมามื้อใดก็มื้อวานมื้อซืนนั่นบ่ สิมาหาเจ้า
ไปตัดอ้อยบ่
แม่ไปเฮ็ดเวียกหั้นน่ะ
บ่บ่ได้ไป
อืมอืมอืม พี่น้องอยู่อยู่เรือน
โดย
อ่า พี่น้องเป็นได้ได้กินข้าวกินน้ำแล้วมื้อนี้ฮะ
โดยกินแล้ว
อ่าได้หยังกินซั้นน่ะ
ได้ป่า
ปลา
โดย
ปลามาแต่ไส
ป่าแม่แม่ซื้อ
อื
เพิ่นเอามาขาย
มอืมอืม พี่น้อง อ่า บ่ได้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานทางใดเนาะอ่า
โดย
ไคแน่ล่ะบ่ กินอยู่บ่ยาอ้ายซื้อมาให้
กินหาสิกินสองมื้อ ประมาณสองมื้ออันกินเมื่อวานนี้
อืม มื้อวานนี้เพราะว่าบ่รีมา
หา กินเทื่อละสองเม็ด
เทื่อละสองบ่ซะ
อ้าว อ้ายบอกว่ากิน
เพิ่น ฮะเทื่อละสองบ่
กินเทื่อละสองเม็ด
อ่ะเพิ่นคือคืองี้เพิ่นว่าเช้าเช้าเช้าหนึ่งแลงหนึ่ง อันนี้เช้าสองแลงสองบ่
น้องกิน โดย กิน สองเม็ด
<laughs> อันนี้เป็นชื่อเพลงแล้วพี่น้องเอ้ยเช้าสองแลงสองบ่
โดย
อ่าพี่น้องเอ้ย ยาอืมคือว่าแล้วอันมันต้องกินเบิดแผงก่อนเนาะมันจั่งรู้สึกเนาะ
โดย
อ่ะตอนนั้นน้องกินเท่าใดซะ
ตอนนั้นบ่
แม่น
ซื้อมากินแพงนึงตอนน่ะกาโน่นั่นแหละ
อืมอืมอืม น้องซื้อมากินแผงหนึ่งแล้วก็ยาเลย
โดย
อ่าแล้วก็ยาหยังนี้น้องกินเดี๋ยวนี้มามาเบิ่งมามามาเบิ่งมาให้อ้ายเบิ่ง
ยาอยู่ตู้เย็นหมู่เพื่อนหมู่เอาไว้เพื่อนหมู่
อยู่พู้ คือว่าอยู่ตู้เย็น
ไอ้มันเป็นยาขวดยาน้ำมันนี่เอาไว้ตู้เย็น
อื
เปิดแล้วก็เอาไปไว้ตู้เย็น
ม ก็มีหยังแหน่ที่เจ้ากินตอนนี้หั้นน่ะมีอยู่บ่ในเรือนนี่
ยาต้ม โดย
เอามามาเบิ่งดูมาเบิ่งมาแบบ <coughs> ให้พี่ให้น้องเพิ่นเบิ่งนำกันหั้นน่ะพี่น้องว่ามันมันเป็นแนวใด
ยาแบบนี้
อืมมาใส่เบิ่ง
เพิ่นให้มาเป็นถุงแบบนี้แบ่ง
อ
แบ่งต้ม
ื
แล้วก็เป็นมัดนั่นนี่
ม อืมอืม เป็นยายาพื้นเมืองเรานะว่าง่ายๆอันนี้เนาะ
โดย
อืมเบิ่งเบิ่งมีแค่นี้บ่
โดยมันสิเบิดแล้ว
เท่าใดเจ้าซื้อนี่
ซื้อถุงละซาวสามสิบนี่นะ
อันนี้ได้
เพิ่นขายแยกถุงเป็นมัดก็ต่างหากถุงก็ต่างหาก
อ่า อ่าๆพี่น้องเป็นรากไม้ยาพื้นเมืองเรานี่ อ่าจังว่า
ยาขวดก็ยาไม้ เป็นหนักเป็นขวด
ที่เจ้าไปแช่ตู้เย็นหั้นใด
โดย
ก็แบบนี้เนาะ อืมจะเป็นหากอีหยังอันนี้
บ่จักกันคือเครือจั่งใดบุ
<laughs> เป็นเครือในในดงในป่านะอันนี้เนาะ
โดย
อ่า
ขึ้นมาเด้อ
พี่น้องเอ้ยผู้ใดก็
ลุงลองตา
เอ่อมาพี่ล่ะพี่มานั่งนะพี่มานั่งพี่
สบายดี มาสบายดีสบายดี
เจ้ามาแต่ไสเจ้าพากันมาแต่ไสพี่พี่มานั่งนำนำ
มาพี่ลูกมา
อันนั้นมาแต่ว่าคน
เอื้อยพี่ เออ
ลูกพามาเลี้ยงควาย
เออมาเลี้ยงควายกับพี่มาพี่มาหา
มาพี่
ไอ้
มากล้อง
ลูกมาพี่
หนูไปหาหนูเดินมาจะหาเลย
ฮะ
อ้าวผู้สาว
ห่วย
เอาเอา
ว่าจะว่าคือว่าภาษาไทยบ่
เอาสบายดีลูกสบายดี
ฮะ สบายดีบัดนี้ลูก
สบายดีหนูสบายดีเด้อ
อ๋อสบายดีงามแท้นี่บ่
สวัสดี
เออ
นั่งตั้งพี่ลูกนั่งตั้งนั่งแม่แม่เจ็บ
เอ้า
จะไปใช้
ผู้นี้แม่เจ้าบ่
<laughs>
บ่แม่น
ฮะ
ไฟไฟบอกบอกคนไหน
บ่แม่น
ไผซะ
เหลือน
ห้องป้า
เดือนเดือนน่ะเป็นไผเดือนน่ะ
อันนั้นอยากใช่
บ่บีบเลยลูกเจ้าอยากใส่บ่เจ้า
ห้องป้า อย่าให้ลูก
อยากใช่
ใส่แล้วเจ้าต้องเว้านำน้าบ่าวเด้อ
เออ
เออโอเคเอาใส่เอาใส่ซะ
โดย
หน่อย
อ่าโดยอ่าโอเค
โดยจะโดย
อ่า
เป็นลูกไผ่
นั่งลงนะ
นางลงละ
นั่งลงเบิ่งนั่งลงเราบ่าวสิถาม
มีบัวอีกตัวหนึ่งอ่ะ
มีบ่อีกตัวหนึ่งตัวหนึ่งนำน้าบ่าวพี่นี่
จะเกิดยัง
เจ้าสิใส่อีกนะ
บ่แม่นให้แมรี่ใช่
เมยลี่ผู้สาวเพิ่นเมยลี่
อันนี้ผู้สาวบ่นี่
เออ
ผู้สาว
เออผู้สาวเจ้าบ่
แม่น
เออมีจักคนผู้สาวเจ้านะครับ
ให้ลูก
บ่กำมันแหละปล่อยไว้ซั่นแหละปล่อยไว้ซั่นแหละ
ว้าวว้าว
มีจักคนผู้สาวนะ
มีเจ้าคน นะเพิ่นถามมีเจ้าคน
ผู้ชายตัวหนึ่ง
มีผู้เดียวบ่
เออ
โดย
โดยเลยบ่
ตัว
เออ จะมีเจ้ามีผู้บ่าวเจ้าบ่ล่ะ
ว่าบ่
ฮะ
มีผู้บ่าว
ฮะ
มีผู้เล่า อันนั้นก็เป็นผู้บ่าว
ยังอย่าจับ
<laughs> ผู้ใดอันลูกสาวตาเพิ่นน่ะผู้นี้บ่
ดูนี่
ผู้นี้
อันนี้ลูกหมูอีกคนหนึ่ง
อืมไปเรียนนำกัน
อันนู้นเห็นอันบ่ถูกต้อง
ฮะ
นู้เห็นอันบ่ถูกต้อง
มีหยังคือหยังบ่ถูกต้อง
นู้เห็นอันบ่ถูกต้อง
ผู้นี้แม่เจ้าบ่
เขียนถูกต้อง
ใครบอกเพิ่นแน่นี่แม่บ่
แม่น แม่น
แม่น
แม่นบ่
แม่น
โอ้ <laughs> หลงแม่แล้วนะมัน
อ้าว น้องเดือนไปมีลูกแต่ตอนไหนแล้วบัดนี้
<laughs>
อันผู้นี้น่ะลูกลูกเฮือนเฮือนเพิ่นอยู่ไสอยู่ใกล้ๆกันหั่นบ่
เพื่อนทางลงหันเวียด
อ
ซอยนั้นื
ม
มันอยู่
อืมๆบักหามเข้าเข้าโรงเรียนบ่เจ้าน่ะ
ใช่น่ะ บ่แม่นไอ้ฉายเขาลงเชียนไอ้นู่น
เจ้าบ่ได้เข้าบ่ซะ
บ่ได้เข้าไอ้นู่นใหญ่แน่บ่ได้
นี่เราเรื่องนั่งอยู่ลูก นั่ง
เออ
มาเร็ว พากันหงายทวนอยู่
เออสินั่งได้อยู่บ่ล่ะ อีนางเข้าบ่ล่ะ
เข้า
เข้าฮอดไสแหละ
เขา
เข้าอันนี้ก็ย่างเอา
บ่เข้าโรงเรียนหั้นนะ
เขาโรงเรียนบ่เพิ่นถาม
กระโปงกระโปรงปกลง
เข้าโรงเรียนอยู่ผู้
ลูก
เข้าอยู่ไสเข้าอยู่ไส
นั่งนั่ง
เข้าอยู่ไก่ผู้
เข้าอยู่ไกลพู้
เอาไปนั่ง
ไอ้โหน่ะน้องพ่อไปส่งแม่ดิ
นั่งแบบนี้ ตีตะหมาดแล้วไปไหน
น้องพ่อไปส่งแม่ดิอยู่โรงเรียน
บ่าวงงนำซุมเจ้าหรือจักเว้าหยัง
ไอโน่ไปส่งเมยลี่อยู่โรงเรียน
ผู้นี้เจ้าชื่อหยังก่อเจ้าน่ะ
โตโน่ อ่ะชื่อหยัง
ชื่อโตโน่
โตโน่
ผู้บอกเพิ่น
ผู้นี้ชื่อหยังนะ
ชื่อหนูเดิง
เอา <laughs> เมื่อกี้ยังห้องเมยลี่อยู่เลย
หนูเลิง
หนูเลิกเมยลี่ชื่อเพิ่นนะ
เออ ชื่อหนูเลิงชื่อเมยลี่ อ่า
โดย
ผู้นี้ผู้นี้ของเฮียน
เขาบอก
แม่แมรี่
ข้าว
เขาเขาใช้นาง
อันนู้เอาไปช่องแมรี่
เขาเรียนของไดเมยลี่
อันนู้ช่องแมรี่ อันนู้ช่องแมรี่ไปโรงเรียน
นั่งจับเชื้อลูกนั่งจับเชื้อ
<laughs>
นั่งตาม
พี่น้องเอ้ยเออผู้นี้เข้าโรงเรียนบ่ปหนึ่งบ่ล่ะ
บ่บ่ได้เข้า
บ่ได้เข้าซับ
แม่เพิ่นสอน
เอ้ยช่างว่าว่าเขาซะ
ซื่อๆสอนในเฮือนซื่อๆ
อ่าผู้นี้น่ะลูกลูกสาวตาเพิ่นเนาะ
โดย
คล้ายๆพ่อนั่นนี่พี่น้องเห็นอยู่บ่
แม่นู่นนี่ชื่อโตโน่
เออก็เจ้าหั่นน่ะเจ้าคือพ่อบ่หรือคือแม่
ไอโน่คือไผ
คือ นู่คือเพื่อนนู่เหมือนกัน
คือไอโน่เหมือนกัน
คือไอ้โน่เหมือนกัน เอ้ยพี่น้อง
โน่ก็คือแมรี่
อ่าๆๆๆเอาๆๆแม่เจ้าไปไสล่ะ
แน่ๆบักดีนงามกระโดดอุ้ย เชือกดีกว่า
แม่โน่อยู่เฮือน
อยู่เฮือน
อืม
พ่อเจ้าเด้
โดย
พ่อโน่ก็อยู่เฮือน
พ่อเจ้าก็อยู่เฮือน
อืม
อ่าพี่น้อง
พ่อนี่ไปเฮ็ดเวียก
โดย
พ่อเจ้านะ
พอไม่รีบไปเฮ็ดเวียก
ไปเฮ็ดเวียกหยังล่ะ
พ่อเวียกงาน
ไปเฮ็ดเวียกงาน
พ่อนู่นน่ะไปเฮ็ดเวียกไปเฮ็ดพ่อนู่นน่ะไปเฮ็ดเวียกงานไก่เลย
อ่า
กี้ยังอยู่เพื่อนอยู่เลย
อ้ายเว้าไปเรื่อยๆแล้วบัดนี้
มันมันอยู่มันอยู่เรื่องหมักเหงาเด้
อืมอืมโดยๆเป็นเป็นหมู่กันกันคือมีหมู่เป็นผู้หญิงอะน่ะ ฮะ
บ่แม่น
หมายกันไว้แต่น้อยสิบ่หรือว่าแนวใด
มันไผซะ
ไอ้นู่เว้ย
ฮะ ฮะ
คือนู่เว้ย
ไอโน่น่ะมักหนูเลิงบ่
มัก
มา <laughs> หัว
หนูเลิงได้มักไอโน่บ่
มัก
มากอีกเอ้ย คักแล้ว
มักแล้วนี่หนูเลิงมักแล้วหนาไหวบ่
เออ
หนูเลิงบ่อยากง่ายกับหยุ่มเลย
เออเออไปเอาเอาเอาก็บ่เอาไม้เลยสิไปหาประตูเอาไม้มาให้แล้วว่าโอเค
เอาลูก
เอาไปถามคนหน้าก่อน
เออไปถามคนใด
อันนู้เอาอันนู้เอาให้นี่หนูเลย
อ่ะอ่ะหนูเลิกหนีบบ่
อืมโอเคโอเคให้เอื้อยให้แล้วนี่ให้เอื้อยให้แล้วไปไปเจ้าสิไปไส ไปกินขนมบ่กินน่ะเอา
เอานะแม่เอานะแม่ลูกทุง
ให้ขอ
คนเหลียว
เออขอขอน้ำชาวเดือนก้อนเลย
เอาเลยเนี่ยเอาเลยเนี่ยเอาตัวนี้ลูกตัวมันตัวมันกินง่าย
อันนู้เอาตัวนี้แหละ
อ๋อตัวนี้
เออ แก้ให้แน่
แค่แน่
เอ้ยแก้แก้บ่แก้บ่เป็นก็บ่ต้องกิน เออ
แกเป็นบ่
เออ
เอาออกมาจากกล่องนี้ก่อน
อ่า
ขนมไม่อย่างเลย
เอาแก้ให้สาวกิน
โดยมายังเออมายังก็กินรส
แก้ให้สาวกินเบิ่งดูนี่
ขนมยังก็กินรสล่ะ
แล้วก็ เอาแค่ไว้นี่
เออมาพี่ไปมาให้สาวสาวเดือนพี่แก้ให้ไป
ยังรบกวนเพิ่น
อย่ามาให้นะบ่าวแก้ให้อยู่พี่พี่พี่หันหน้ามาพี่เออ นั่งลงเขาสั่งก็ได้นั่งลงล่ะ
ขอบใจเพิ่นได้ไหม
ขอบใจเด้อ
อืม โอ้
อนุเรื่องเด้
ย
ขอบใจลูก
อื
ขอบใจเพิ่นได้ไหมเอ้า
ม
ใจเด้อ
อ่า
โดย
นุบนุบ
มาโถ่
เอามาง่ายเอา เอาเอาไปไว้แบบเนี้ย
เออ
เอาเอาไว้ให้หนูกินก่อนก็ได้
เจ้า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 พี่น้องเอ้ยเออ
เออ
เว้าเป็นเนาะมีแต่ผู้เว้าเป็นๆพี่น้องเอ้ย อ่าสาวตากับเจ้าน่ะเป็นแนวใดกันเป็นหมู่กันบ่หรือว่าเป็นพี่น้องกัน
เป็นหมู่
เป็นหมู่กันซื่อๆแม่นบ่เอออายุส่ำกันบ่
โดย โดย
ขนมเหนียวมา
กับสาวตาหั้นใด
สำคัญ
ส่ำกันเจ้าจักปีก็จะว่ามื้อ
เจ้าหา
ขนมเหนียวมาประเทศไทยบ่
เออเออๆ พี่น้องเอ้ย ยี่สิบห้าปีผู้นั้นก็ยี่สิบห้าปี อ่าผู้พ่อเลาพ่อเลาหาก็เสียนี่แหละเนาะ
โดย
แม่นแล้วอะตอนพ่อเลาเสียเจ้าก็อยู่บ้านนี่แหล้ววะ
แล้วได้สองอัน
อยู่
อาตอนนั้นบาลีก็มาอยู่พี่น้องมาเอามอบเงินให้เลาอยู่
เย
ตอน้พ่อเลาป่วยหั้นอย่าบังนี่พี่ล่ะไปนั่งลงดีๆไปพี่นั่งพี่นั่งพี่
มึง มานั่งพี่ มานั่งพี่
โอเคเออนั่งลงนั่งลงอืมอืมๆ พี่น้องเอ้ย เจ้าสิเมือบ่มาอยู่นำน้าบ่าวไปบ่ ขนมหลายๆแล้วอยู่ในเรือนไปบ่
อืม
ไปบ่
ฮะ
แม่ไรนี้อยู่เฮ็ดเอาให้อัน น้ำใส่ทอควันรถไถตาย
อื
รถตาย
มขี้ดื้อบ่เว้าแล้วเบิ่งนี่
โอ้ชุดอยู่ในนี่
เออเจ้าเกิบก็บ่ใส่สิเหยียบฮอดหนามพู้นละหะ
อืมมันฮ้อนแล้วบัดนะ
โอ้ ย
บ่เหยียบบ่ อืมอืมๆ พี่น้องเอ้ยอันอันแม่เจ้าไปไสซะอยู่เพิ่นแม่ตู้ไปไส
อยู่พุ่นเราไปดิน
เออพ่อตู้อันนี้ผู้นี้บ่พ่อตู้น่ะ
อยู่เฮือนน้องตา โดย
อืมผู้เลานั่งอยู่นี่พี่น้องเอ้ย อ่าอันอยู่นำกันอยู่นำกันนี่
ยุงกัด
อืมๆๆพี่น้องเอ้ย ก็รู้มันมันก็ก็ยังยังเจ็บอยู่บ่คือคือตอนนี้ก็ท้องไส้เจ้า
เวลาย่างอ้าย
เวลาย่าง
นี่บอกกล่องที่ชับ
เวลาย่าง
อื
เวลาย่างมันสิรู้สึก
ม
นี่บอก
อันในปีกมดลูกนี่
ไอ้ตั้งแบบ
เออบักล่ะพี่
ปวดแล้วป๊าบ
ที่
เจ้าพากันมานั่งกินพี่ก็ได้ไปบัดนี้ไป
ป๊าบ
เริ่ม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 เว้าไปเรื่อยแล้ว เริ่มบ่แม่นแล้วเออนั่งอยู่หั้นแหละโอเค แล้วก็นั่งกินอยู่หั้นแหละอ่า
โอ้บ่นี่
<laughs> เว้าไปเรื่อยๆเฮ้ยเว้า อ่าพี่น้องเวลาเจ้าย่างหลายติเนาะ
โดย
ย่างหลายแล้วมันอั่นเคือง
แผลไปแล้ว
อื
ย่างลายแล้วมันเจ็บป๊าบ
มันไม่
ม
โลดอะในข้างอันนี้นะ
เลือด เลือด
ในแจมันนั่น สองปีกอันนี้
มันช็อกโกแลต
อื
เวลาย่างเวลาหยัง
มอืม
ว่าไงน่ะมันมีเลือดนะ
พี่น้อง พี่น้องเพิ่น เอ่ คอมเมนต์อิหยังมาบอกกันหลายเว้าเว้ากันไปคนละแบบคนละทางเนาะ
โอ้
อ่าเจ้าได้เข้าไปเบิ่งอยู่บ่คืออ้ายถ่ายได้เข้าเห็นอยู่บ่โทรศัพท์มีอยู่บ่
มีอยู่แต่ว่าบ่ได้เข้าไปมัน
แต่ว่าเจ้าก็อ่านได้แม่นบ่ภาษาไทยได้อยู่เนาะ
พอได้อยู่
อาๆๆๆพี่น้องมันเพราะว่าพี่น้องบางทีบ่าวลีก็อ่านบ่ไหวพี่น้องมันเพิ่นบอกวิธีรักสมรักษาหั้นนะก็หลาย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 สิ่งหลายอย่างอยู่ อ่าคือในช่องหลายหลายเนาะเพิ่นบอกแนะนำมา อ่าหลายคนก็เคยเป็นคือกันหั้นนะ อ่าหลายคนก็ว่ากินอันนั้นดีบางคนก็ว่ากินอันนี้ดีซี้นะมันมันเว้าเว้าแบบบ่คือกัน อ่า แต่ว่าแต่ว่าถ้าเจ้านั่งคือนั่งอยู่ซื่อซี้น่ะบ่เป็นหยังติเนาะ
บ่
ปกติอยู่
โดย กับเวลาที่แบบนอนแหละสมมุติว่านอนหงายนอนหยังแล้วมันเข่งแบบนี้นะ
อืม โดยโดยบ๊ายบายบ๊ายบายโอเคหำไปไปลิ้นก่อนไป
มันเข่งอยู่ในพู้น
โอเคโอเคบ๊ายบาย อืม
โอ้ดำเบิดเนาะ เอา
โอเคโอเคเบิ่งน้ำเด้อเกิบก็บ่ใส่หาผู้น้อยนี่
ๆบ่ใช่
อื
เอารถเอารถ
ม ไปไปไป
เอาเพื่อสาวแหน่เอาเพื่อสาวแหน่
อ่าพี่น้องเอ้ย
โอ้ไปละ
เบิดแล้วขนม
เอารถเอารถ <laughs>
<laughs>
อย่าลืม
อ่า เวลานอนได้ใดก่อนเจ้าเว้าน่ะ
นอนหงาย
นอนหงาย
แล้วมันเข่ง มันมันเข่งในท้อง
แสดงว่าส่วนหลายเจ้านอนตะแคง
แม่น
อืมอืมๆเป็นนอนหงายแล้วบ่ไหว
มันรู้สึกว่ามันเข่งทางในพู้นนะ
เออ พี่น้อง ก็เวลาย่าง
โดยกับเวลาย่าง
นั่งแบบนี้เด้
นั่งไปนี่ก็บ่ได้เป็นบ่ได้รู้สึกว่าเจ็บว่าหยังเวลาย่างมันสิเคืองป๊าบเลย
ปกติ
แต่เวลาย่างไวๆ แบบคือย่างเลย แบบย่างทิ่มตีนแรงๆอะนะแล้วมันเคืองคือมันอันนั้นนี่มันเคือง
เอ่อกับเราแล่นแล่นแฮ่งบ่ไหวเด้เนาะ
โดยแล่นนี่บ่ได้แล่นเลย
เออๆๆพี่น้อง หรือว่าเวลาขี่รถขี่ลาก็เวลามันเต้นหั้นน่ะเนาะตึก
แม่นๆเวลามันเต้นแล้วเจ็บมันนะ
ตึก เออๆๆ
คือนั่งแจบบ่ได้ขี่รถก็
อื
ต้องได้ยกขึ้น
ม
นั่งแจบก็เจ็บ
โดยโดยไปขี่รถไถรถอันนั้นแฮ่งคักแหล้วเนาะรถอีแต๋นน่ะเนาะ
สั่นเลย
ตับๆๆๆตับไปทางบ้านเราซะพี่น้องเอ้ย
โดย
เออบัดนี้ผัดลาวผัดอยู่เฉยผัดบ่ได้ความหมายว่า ถ้ามีงานหรือบัด ก็ต้องไปเฮ็ด
โดย
ถ้าบ่เฮ็ดบัดเงินสิบ่มีใช้บัดนี้แม่นแล้ววะ
โดย
อ่าพี่น้องเอ้ย บัดนี้ขอเว้าขอโทษนำอันน่ะทาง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 ผัวเจ้านี่ก็เพิ่นเพิ่นแบบ ก็ติดต่อคุยกันอยู่บ่เพิ่นก็ส่งเงินส่งคำมาให้อยู่บ่เว้าเว้าส่ำที่เจ้าเว้าได้หั้นแหละ
ก็ ก็คือน้องว่าแหละให้ละแสนละใดเพิ่นมา
เพิ่นก็แบบว่า
หาก็ครึ่งให้เทื่อหนึ่ง
อื
การงานก็บ่บ่เห็นไปเฮ็ดบ่มีงานเฮ็ด
ม บ่ลาวก็แบบคนหาเช้ากินค่ำคือกันบ่
โดย หาเช้ากินค่ำคือกัน
อ่าอยู่อยู่ทางใดเกาะผัวเจ้าน่ะ
อยู่เรือนหลัง
อ้าวอยู่บ้านเดียวกันนี่บ่
โดย
เอ อเออๆก็อ้ายก็เดี๋ยวว่าอยู่คนละบ้านคนละเมืองเห็นดอกอยู่ในอยู่ในบ้านเดียวกันนี้
บ่ โดย
อืมก็เลาก็ไปๆมาๆบ่โดนๆมาเทื่อมาหามาเยี่ยมซี้
โดย
เออแยกกันอยู่ก่อนนะเว้าง่ายๆเนาะ
แยกกันอยู่ <coughs> เพราะว่าตั้งแต่แรกเพิ่นก็ปัวอะไรค่ะเพิ่นก็ยืมเงินเอื้อยเพิ่น
อาๆๆ มามามาช่วยเจ้าปัว
โดย
เอ่
มาปัวมาหยังแล้วมันก็คือเพิ่นนั่นแหละว่าเออปัวพอส่ำเพิ่นปัวได้หั้นแหละ
อ เจ้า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 
มันหยิบยืมเพิ่นมา แล้วเพิ่นก็บ่ได้ปัวแล้วนี่มันบ่จักได้เฮ็ดว่ะไปหาหมอก็คือเก่า
เจ้า อืมๆ อืมพี่น้องเอ้ยแค่ว่าเลาส่วนหลายเลาไปเฮ็ดหยังซะผัวเจ้า
เดี๋ยวนี้นะบ่
เจ้า
เดี๋ยวนี้คือว่าออกนานำน้องจักเฮ็ดหยังเพิ่นไปเฮ็ดธุรกิจหยังอยู่นา
อืม ธุรกิจ
น้องเพิ่นน่ะ
ธุรกิจดำบ่
ธุรกิจดำ
เฮ็ดถ่านเท่านั้นแหล้วบ้านนอกคอกนาเราพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดถ่านเนาะ สิแบบนั้นแล้วว่ะ
เออธุรกิจสีดำเฮ็ดถ่านขายเท่านั้นแหละ
หาก โดย
เออเออๆเลาก็เป็นคนบ่ค่อยมีคนหาเช้ากินค่ำนะว่าง่ายๆก็ได้เออๆแต่งยังแต่งงานแต่งหยังกันคักแน่แล้วบ่
โดย บ่
ยังบ่ได้แต่งเทื่ออยู่
คือว่าขอไว้แล้วก็ว่าหาแต่งนำกัน
อื
และเดี๋ยวนี้นะปลงแล้วค่าดองน่ะ
ม อื
ยังเหลือแต่อันคำ
ม มีคำพร้อมบ่อยู่พี้เท่าใด
โดย มี คำบาทหนึ่ง
คำบาทหนึ่ง
โดย
เออจักล้านค่าดองอยู่พี้
มันก็แล้วแต่ผู้สิเอิ้นเอา
อ้าวมันบ่ได้ตายตัวบ่
บ่ บ่ได้ตายตัว คือคันคนบ้านเดียวกันคันตายตัวก็สี่ล้านเท่านั้น
สี่ล้านกีบ
สี่ล้านกีบตายตัว
อืม
คันคนบ้านเดียวกัน คันคนนอกบ้านแหละหลายอะนะ เขาเพิ่นตั้งไว้ก็บ่รู้เพิ่นนั่น
อื
มันบ้านเดียวกันน่ะนะ
ม เจ้าเจ้าเจ้าพี่น้องแต่ว่าคนหลายคนนอกอ๋อแม่นคล้ายๆบ้านอ้ายคือกันแต่คล้ายๆคนคือบ่าวลีนี่ไปเอาเมียนอกบ้านสิเพิ่นก็สิเอิ้นหลาย
โดย โดย
หั้นนะแต่ว่าถ้าไปเอาหม้องน้อยก็น้อย
อือ
เออแล้วแต่
แล้วแต่ความพอใจของแต่ละคน
เจ้าเจ้าถ้าว่าสามสี่ล้านนี่ก็ถือว่าธรรมดาเนาะ
โดย
พอไปพอมาพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามันไปหนักตัวค้ำเนาะค้ำสองสามหมื่นสามหมื่นกว่าบาท
โดย คือบางหม้อง โอ้ย เป็นสามสี่สิบล้านคำสองบาทสามบาท มันก็อยู่ที่ฐานะเขา แบบคนฐานะมีเขาก็เอิ้นหลายซั้นแหละ
อืม อื
ฐานะคือจั่ง
ม
ที่เราเจ้าข้อยก็เอิ้นพอสมกัน
โดยโดยเอาหลายไปแบบมันบ่แม่นอีกแหล้วเนาะ
โดย
เอาหลายไปแบบบ่งามอีกพี่น้องเอ้ยอาๆๆเจ้าเป็นก่อนสิเอาขอโทษนำเป็นก่อนสิเอาผัวบ่หรือว่านำหลัง
เอาผัวแล้ว
เอาผัวแล้วจั่งเป็นเนาะ
โดย
อืมอืมๆพี่น้องเอ้ยก็บ่เป็นหยังเนาะในเมื่อมันนี่ก็เราหาวิธีเจ้าก็ถามไปแล้วสารพัดสารเพติถามแบบว่าถามวิธีรักษานำหมู่นำพวกแล้วก็ถามไปหลาย
อ๋อถามกับผู้ใหญ่เพิ่นก็แนะนำมา
อื
แบบเพิ่นเคยเป็นผ่านมาเพิ่นว่านะ
ม ผู้เฒ่าผู้เรานี่ดอก
แม่น โดย
ก็มีหลายอยู่เนาะในบ้านเรานี่ก็เนาะ
โดย
เออๆๆพี่น้องเอ้ย เป็นคือว่าแล้วมันต้องถามสุภาพสตรีนำกัน
โดย
เออแบบนี้ผู้ชายบ่ค่อยรู้ปานใดดอกพี่น้องหาก็ได้ยินนี่แหละบ่าวลีก็บ่ได้ค่อย อ่าอันนั้นแต่ว่าก็มีเนาะก็เป็นเป็นในบ้านนี่หลายบ่เพิ่นว่า
โดย บ่หลายมื้อนั้นที่ว่าออกไปหยิบถ่านนะอันเราออกหน้าเรา
เจ้า
แล้วเราแนะนำว่ายาอีสังแล้วนะจะคล้ายๆซินๆนี่แหละจังว่าอันนี้ไปจักฮิโรไมซินนี่ล่ะ
ชินชิน ชินชิน
อิหยังวักอยากชินอยู่โอ๊ยจักเว้าไปได้แล้วเว้า
<laughs> เออ
ลืมแหละแล้วว่าว่าแชตเฟซไปถามเด้อคันโตสิไปซื้อแล้วว่าน่ะเอื้อยน่ะเช่านำอันนั้นแล้วว่านะ
เออ
เอื้อยก็ไปหาหมอคือกันแล้วว่ะไปหาหลายหม้องคือกันแล้วว่ะแต่มันบ่เซาแล้วเอื้อยน่ะมาเซานำหั้นแล้วว่า
เจ้า อื ม อืมอืมอืม
ก็สิฮิโรไมซินนี่ล่ะมาหรือจั่งใด
อันอ้ายซื้อมาให้อันนั้นคือมีหยังอันนี้น่ะบ่
อันตัวหนึ่งน่ะกาโน่ตัวหนึ่งน่ะฮิโรไมซินตัวอ้ายซื้อมา
อันนั้นอันนั้นกาโน่เนาะ แม่นบ่แม่นอากาโน่บ่อ้ายซื้อมา
กาโน่กับอันอิหยัง
มันปนกันบ่
เอ้าก็ตัวตัวมีรูปอีสังนั่นเด้
อ๋อเออๆๆมีผู้ใหญ่เพิ่นส่งมาให้สองสองแบบ
โดย
พี่น้องเอ้ยอ่าจักอยู่สิได้มันมีอยู่ดอกให้อ้ายให้เจ้าเบิ่งอยู่มื้อน่ะฮีโรไมซินยาแก้หนองในโดยเฉพาะบ่เป็นพวกอ่อนทงอักเสบนะกินเบิ่งเฮ้ยถ้ามันดีก็อ่าร้านขายยามีบ่แถวนี้
โดย มี
มีอยู่มันมีอยู่บ่ยาคืออ้ายซื้อมานี่
ยาจักยังบ่ได้ไปถาม
แต่ว่าแถวนี้น่ะมีอยู่
อยู่ทางนิคมมันเด้ร้านขายยานะอ้ายบ่เห็นบ่ร้านนั่นน่ะร้านน้อยๆตั้งอยู่แคมทางน่ะ
อืม จังว่าบ่ได้สังเกตพี่น้องแต่มีอยู่เนาะ
โดย
เออๆๆถ้ามันดีก็กินไปพี่น้องแต่บัดนี้ผัดเรากินรากไม้รากยานำหั้นนะจักความหมายว่าจักมันสิดีนำหยังนี่แต่ว่าแต่ว่าก็ไคกว่าทำอิฐอยู่เนาะ
โดย
อือๆๆๆก็ไคละพี่น้องเอ้ยกับเอ่อเบิ่งเบิ่งแนวอยู่แนวกินเรานั่นแหละของก็ของที่มันบ่ควรกินก็บ่กินเนาะอ่าแนวดองแนวหยังเด้ซะเพิ่น
บ่ได้กินเลยแนวดอง
เพิ่นเพิ่นก็บ่ได้ให้กินอยู่แล้วแม่นบ่
โดย
อืม
หักคันเผ็ดน่ะกินอยู่
แน่
พริกน่ะกินอยู่
มันก็สิปานบ่ว่าอยู่บ่
คันบ่กินเผ็ดมันบัดจืดโพดมัน
ว่าจะ <laughs> เอาก็เพื่อตัวเจ้าเองหั้นแหละพี่น้องเอ้ยอ่ามันมันไปกินเผ็ดมันสิบ่ตื้มอีกบ่
กินเผ็ดเล็กน้อยหั้นแหละบ่ได้แบบว่าสิเผ็ดโพด
เออเออๆเอาๆโดยโดยเอาพี่น้องเอ้ยโอเคซั้นเดี๋ยวสิเอ่อเดินทางต่อบ่าวลีก็ได้เพราะว่ามื้อแลงนี่ก็สิพาเมือนั่นอีกอ่าเริ่มค่ำลงแล้วได้นี่ก็ได้สิพาไปเมื่อวันเกิดบ่เตียงบัดนี้วันเกิดบ่เตียงเพิ่นมื้อแลงนี่อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะเอานี่มีแต่ว่าอ้ายเอาเอาเงินเอาเงินไว้ให้ก่อนเด้อเป็นเงินของอ้ายเองตัวนี้อ่าไว้ซื้ออยู่ซื้อกินก่อนหั้นแหละซื้อปิ้งไก่ปิ้งกากินมื้อแลงเด้อ
พอมีรสชาติ โดยขอบใจ โดย
อ่าพี่น้องมีแต่ไปปะก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยอ่าสิไปหาครอบครัวนั้นต่อ
โดยโดย
อ่าโอเคไปอ้ายไปปะก่อนเด้อบัดนี้เด้อน้องเด้อ
โดยสบายดี
โดย โอเคโอเคหายไวๆเนาะ อ่าโอเคพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้บ่าวลีเองขอตัว อ่าเดินทางต่อบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะพอดีมาเยี่ยมทาง น้องเดือนเฮานี่แหละเพิ่นก็ พี่น้องเอ้ยฟังไปเนาะ อ่ามีแต่ว่าพี่น้องคนใดพอรู้วิธีรักษาทางนี้ก็ อ่าเนาะแนะนำมาแหน่พี่น้องเอ้ยคอมเมนต์แชตมาบอกกันแหน่เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าหลายคนหลายคนก็บอกอยู่ไปหาหมอเด้อว่าซั่นนั่นโน่นนี่บอกกันหลายหลายอย่างเนาะวิธีรักษาบ่คือกันบ่าวลีก็บ่ค่อยรู้ปานใดเกี่ยวกับโรคแบบนี้นะพี่น้องเนาะเอาละสำหรับคลิปนี้บ่าวลีลาพี่น้องไปก่อนให้อยู่ดีมีแรงเจริญในศีลในธรรมเบิดสุขุสุขคนกับช่องบ่าวลีสะพานบุญ Channel ไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีโดย